Be found as they sing along. I say that you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up. I see the look on your face. I see you looking for peace. I see you tired of the hurt, tired of the pain, tired of them nights you ain't getting no sleep. I see you tired thinking about if you cheat. See you tired thinking about if you leaving. See you tired of being so tired, and you damn sure ain't getting even. Somebody who can make it better. Somebody who can open up those gates. Open up those gates to your heart. Only if you let me.
มาแล้วมาแล้ว
เธอรู้ไหมว่าเราชอบแอบมองอายไลเนอร์เธอ
อุ้ย
อุ้ย
จริงเหรอ
อืม
จริงเหรอไหนดูดิ
ตาสวยอ่ะ
อ๋อ
เออใช่อ่ะหลิงตา
ที่บอกว่าชอบดู makeup ไง แล้วบางครั้งก็ดูผิวด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ glass skin
อ่า
อ่า คือบางครั้งผมก็ไม่เข้าใจไงพี่ว่าแบบมองตามาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่แบบจะได้แบบมองหัวใจกันบ้าง
ครับ
มองหัวใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หลิงอ่ะจะรู้ว่าหลิงอ่ะเป็นคนตรงๆไม่ค่อยมีความรัก แต่ความรักอ่ะ ไม่แน่ใจ
ชอบเธอเพราะเธอชอบดูแลเรา
อ
อืืม
มดูแลยังไงบ้างครับน้องออมเออ
เออดูแลยังไงบ้างไหนไง เธอดูแลเราตลอดผมเผมอะไรอย่างเงี้ยเธอก็คอยดูแลให้เราเชิดเชิดโป๊เป๊อย่างเงี้ย
อ๋ออืม
คือหนูว่าไม่ทำก็น่ารัก ไม่ทำก็น่ารัก
อยู่เฉยๆก็น่ารักแหละอยู่เฉยๆก็น่ารัก
คืออยู่เฉยๆก็น่ารัก เป็นเธอก็ยอมก็ได้เราก็ไม่ได้ติดอะไรก็คือพอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกันอย่างเงี้ย
ฉันชอบเธอเพราะว่าเธอ สวย เธอเป็นคนสวยนะแต่บางครั้งอ่ะหลิงจะรู้สึกว่าเออมันจะมีบางมุมที่เขาไม่มั่นใจตัวเองอ่ะแต่ก็อยากจะบอกน้องว่าเออจริงๆเธอแบบ
เธอสวย
สวยนะ
ใจฉันไปปะ
เออ
ทำไมถึงรู้วะ
รู้ได้ไงวะ